ครับผมสวัสดีทุกคน ครับขอบคุณทุกการติดตามและก็รับชมทุกๆท่านนะครับผม ครับวันนี้ผมจะมาแนะนำทุกคนนะครับเกี่ยวกับ รถเก๋งโตโยต้า ตัวนี้จะเป็นโตโยต้าโซลูน่านะ ใช้เครื่อง ห้า เอ นะครับทุกคนนะ ห้า เอ ครับอาการเบรก ไม่อยู่นะบางทีก็มีบางทีก็ไม่มีนะครับเป็นวูบๆไปนะครับ รถถ้ามันไม่มีเบรกมันมีปัญหาเราก็จะขับแบบ น่ากลัวนะครับทุกคนนะ โอเค เขาบอกว่าไปเปลี่ยนหม้อลมมาใหม่เปลี่ยนลูกยาง หม้อแม่ปั๊มเบรกนะครับตัวบน นะครับอันนี้เขาเรียกแม่ปั๊มเบรกตัวบนนะมันจะอยู่ตรงเนี้ย เนี่ยอยู่ในเนี้ยนะครับทุกคนมันจะติดต่อออกมาจากหม้อลมตัวนี้นะครับ หม้อลมก็จะใช้ลมดูดจากตัวนี้นะครับ ใช้สุญญากาศตัวนี้เป็นตัวดูดนะครับก็จะทำให้เบรกนิ่มขึ้นนะครับ เขาบอกว่าไปเปลี่ยนหม้อลมใหม่แล้วก็น่าจะเป็นลูกยางในตัวนี้แหละใหม่นะครับแต่ว่า มันก็ได้ระยะหนึ่งนะครับมันก็อาการมันก็ยังเหมือนเดิมไม่หายนะครับ ทีนี้ ผมมาดูแล้วนะผมมาแกะออกมาดูแล้วไอ้ตัวนี้ ตัวที่มีปัญหาก็คือตัวนี้นะครับทุกคนตัวกระบอกนะครับ ข้างในนะไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ ตรงกระบอกด้านในนะครับทุกคนมันจะเป็นรอยอยู่เห็นไหมครับเนี่ยฮะ มันจะเป็นรอยเหมือนขูดอะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับรอยข้างใน เห็นไหม แม้ว่าจะเปลี่ยนลูกยางใหม่เข้าไปแล้วนะครับมันก็ มันก็ไปสีกับไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นรอยอยู่นะเห็นไหม ก็เป็นเหมือนเดิมอีกนะครับอันนี้คือเราต้อง อ่าเปลี่ยนยกชุดเลยมันขัดมันก็ไม่หายเพราะว่ามันจะลึกลงไปแล้วมันก็จะ เป็นเหมือนเดิมนะครับทุกคน ผมก็ อ่าเปลี่ยนตัวนี้ใหม่เลยผมไปซื้อมาใหม่แล้วนะครับ ก็จะมีรอยนะครับทุกคน เห็นไหมครับไม่รู้ว่าจะเห็นไหมนะ เห็นไหมครับลูกยางมันจะมันไปสีกับไอ้ตัวนั้นน่ะที่เป็นให้ดูตะกี้นะครับ ตัวนี้เห็นไหมลูกยางมันก็จะเป็นรอยอย่างเงี้ยน้ำมันมันก็อัดไม่ดีนะ เนี่ยสองตัวเลย มันมีสองตัวอันนี้ตัวนอกนะครับเห็นไหมครับตากมันก็จะยันเข้าไปในรูนี้ เป็นเหมือนกัน เนี่ยครับ เนี่ยครับทุกคน ตัวนี้ ตัวนี้เป็น ของพันกว่าบาท พันกว่านะครับ พันแปดหรือเท่าไหร่นะครับทุกคน อันนี้เปลี่ยนยกชุดเลยจะจบกว่า นะครับ ถ้าเราไปเปลี่ยนเฉพาะลูกยางเดี๋ยวก็มีปัญหาอีกนะครับ เพราะว่ามันกระบอกมันเป็นรอย ทำการเปลี่ยนยกชุดเลยครับทุกคนเนี่ยฮะ อันนี้จะจบกว่าจบเลยนะครับ เอ๊ะลูกยางตัวนี้ไปไหนวะไม่ได้เขาไม่ได้ใส่ให้นี่หว่าตัวนี้ อืม ตัวนี้นะครับ เราอย่าลืมนะครับตั้งสากตัวนั้นวัดดูระยะสากนะครับจาก ตัวนี้กับหน้าแปลนตัวนี้นะครับตรงหม้อลมนะครับให้มัน ได้ระยะนิดนึงนะครับสัก มิลหนึ่งนะฮะมิลหนึ่งมิลครึ่งนะครับ หรือสองมิลนะครับให้มันให้มันได้ระยะของมันครับ ให้มันมีระยะหน่อยหนึ่งนะไม่ให้มันอ่ายันไว้อย่างนี้มันจะเบรกมันจะติดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราเอาตัวนี้ใส่เข้าไป แล้วก็ ใส่แป๊บใส่อะไรให้มันเรียบร้อยแล้วเราก็ เสียบอย่าลืมเสียบสายไฟนะครับเติมน้ำมันไล่ลมเบรก ก็แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับทุกคนคือว่าจบปัญหานะครับการแก้ปัญหาให้มันจบไปเลยโดยที่ไม่ได้ทำบ่อยนะครับ โอเค เล็กๆน้อยๆนะครับผมจากซ่างม้างอินดี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม